มาในเมืองแรก
ซึ่งมันก็ต้องทำทุกวิถีทางอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ไม่บังคับเล่นวะ คืออะไรอะงงทำไง
ไปไงวะ
ต้องไล่ไล่ฆ่าพวกกูอะอย่าให้กู capture the point ได้สามอัน
กูยังไม่รู้เลย point อยู่ตรงไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า point อยู่ตรงไหน เฮียเฮีย
แล้วตัวกูเก่ง
โชว์เบิ้มอาจจะรู้เพราะเบิ้มจะเห็นกากบาทแต่พวกพี่จะไม่รู้ อ๋อนี่ไงมันจะเป็นหลุมสีน้ำเงินเว้ย
อันนี้คือมัน
ไหนไปแล้ว
มันเริ่มแล้วเหรอ
มามานี่มานี่เร็ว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 
เฮ้ย
เออเออเนี่ยซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
เออสิ
ปั่นไฟปั่นไฟ
ถ้ามันมาทำไงวะ
เอ้ามันมัน
ปั่นไฟมันไม่มาหรอกมันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหน
มันไม่เกิด
เฮ้ยทำไมมัน
เอาแล้วใครทำอะไรอะทำไมมันหลุดอะ
ปั่นไฟดี
นิ่งๆดินิ่งๆ
เออปั่นไฟดีๆดิ
เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว
เฮ้ย
นิ่งเนี่ย หนีไป
หนีอยู่
หนีไป หนีไป หนีไป
ไอ้เหี้ยมึงปั่นไฟดิวะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยยังปั่น
มันเข้ามา
ไอ้เหี้ยปั่นไปสิบปั่นไปสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง
ไอ้เหี้ยมันมึงทำหลุดนะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆมันต้องยืนนิ่งๆ
กูไม่ได้กระดิกเลย
กระดีกูเห็นมีคนหมุนไอ้นี่อยู่อะ
ชิบหายแล้ว
อยู่ไหนวะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่
ไอ้เบิ้มไปไล่คนอื่นก่อนเจคเกอร์จะออกจากห้อง ไอ้เบิ้ม
นี่กูปั่นไฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ให้โอกาสกูหน่อยให้โอกาสคนเลี้ยงแมวหน่อย ไปไล่คนอื่นก่อนไอ้ตัดเออไล่กูก็ได้เฮียไล่กู ทุกคนทำภารกิจไป
โอ้ให้กูเล่นครึ่งชั่วโมงเลย
พี่ไม่เข้าใจหลักการมันว่ะนี่พี่ยืนเฉยๆแบบพี่ปล่อยเมาส์เลยนะ
อ๋อ มันไอ้นี่มันต้องเหมือน
แม่ง
อ๋อเหมือนให้ Overwatch ป่าวะใช่ป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้นั่นน่ะที่มันกด checkpoint อ่ะ มันทำไงวะ
อ๋อ
มันต้องยังไงอ่ะก็พี่ก็ยืนแบบยืนนิ่งๆเลยอ่ะอุ้ยเหี้ยใครมาวะมาแล้ว
ไว้
แล้วมึงอยู่ไหนไอ้แห้งไอ้สัตว์
กู checkpoint อยู่ตรงนี้
เอาใครตายเอาตาย
เอา
ถ้ามันมันมันคือ
อันหนึ่งไปอ่านข้อข้อคู่มือก่อน
กูต้องไล่ฆ่าพวกมึงเหรอ
ใช่
ใช่
อืม
มันต้องยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ลองขอลอง
เขาบอกให้กระโดดข้ามไอ้วงสีแดง
อ๋อ
ลองดูดิ มันจะมีวงสีแดงรอบเข้ามาหาเรา อึ๊บ เออนี่ไง
เอาอะไร
แล้วคือกูวิ่งวิ่งเท่าเดิมเลยนะ
เดี๋ยวดูวงสีแดงนะปึ๊บเนี่ย
นี่เท่าเดิมคือ
ความเร็วเท่าเดิมเลยนะ
เหี้ยมาแล้ว
มันต้องความเร็วเท่าเดิมนั่นแหละเมื่อกี้กูชนะไอ้พวกเฮียนี้มาเลย
<laughs> ปึ๊บ
ตายแล้ว
เมื่อไหร่มันจะแคปครบวะ
เฮ้ยกูล่วง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
สี่ห้าแล้ว
กูล่วง กูล่วงเรียบร้อย
กูไปทำมันอื่นก่อน
ชิบหายแล้วเขาตายได้แน่ไปปั่นเครื่องอื่นด้วย
เห็นกลมๆอ๋อนี่เหรอขาวๆนี่เหรอ
ถ้ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นวงน้ำเงินแม็กจะเป็นวงน้ำเงินอยู่บนพื้นไม่ใช่กลม
ได้แคป อะไรคือวงน้ำเงินวงแดง
กลมๆแล้วมันสปอน
ไม่มึงไม่เห็นเว้ยเบิ้มมึงจะเห็นเป็นกากบาท
เหี้ยดิ
มึงต้องพยายามอย่าให้พวกกูไปที่จุดนั้นเพื่อที่จะปั่นไฟไง
เออ <laughs>
เหี้ย พ่อการไฟฟ้าเหรอเรื่องนี้
เฮ้ย
โอ้ปั่นไฟอย่างนานอ่ะ
นาน Dead by Daylight ก็นานไหมอ่ะของจริงอ่ะ
นี่แคปอะไรกันวะเฮ้ย
เมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยเอ้า
กูยังหาจุดไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
เมื่อกี้จะเก้าเก้าอยู่แล้วคุณ
ไม่มี
ไหนก็โดดตรงไหนวะไม่เห็นมีอะไรมาให้กูเลย
มันจะมึงยืนแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงไป
นี่ไงได้แล้วหนึ่งพอไอ้เบิ้มไม่สัตว์ไอ้เบิ้มมา
เออได้แล้ว
โอ้ยงั้นสบายแล้วไปไล่ตบโชอาอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเรื่องกูเหลือห้าสิบไปสัตว์เบิ้ม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีทั้งห้าพอยต์ไอ้สัส
ว้าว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  ช่วยด้วยช่วยกูสักคนหนึ่ง
มึงหนีมันไปเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกูไปช่วยไม่ได้กูทำอยู่
เฮ้ย
เสียงทำอยู่
ได้แล้วจะได้แล้วแป๊บนึงจะได้แล้ว ได้แล้วเว้ย ไอ้มึงอย่าตาย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงตายทำไม
มึงไป cap point แรกดิ
ไอ้เบิ้มมันมาแล้วพี่พี่ก๊อฟไปทำเร็วไอ้ไอ้เบิ้มมาแล้ว
ที่อะไรอ่ะที่ตายแล้ว
เขาตายกันหมดแล้ว
เอาเหลือคนเดียวเหรอ
เออ
มึงต้องหนีออกไปให้ได
อ๋อตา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 เลยเหรอ
้
โอ้แล้วกูทำไงวะเนี่ย
ยาก ไปไหนวะไหนเฮ้ย
แอบไงแอบปั่นไฟ
กูหาไม่รู้จุดอยู่ตรงไหนบ้างอะ
จุดแรกจุดแรกเออ
ที่จุดแรกไหนวะไอ้สัส
ไม่มีเลย
ที่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โห จุดนี้ไม่ work
work อยู่ work อยู่
เอ้ยแค่จุดไหนวะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมมันไม่ขึ้นเตือนอ่ะ
อ๋อแบบขึ้นเตือนว่ามีคนกำลังปั่นไฟอะนะ
ไม่เตือนดิ เตือนก็โกงเปล่า
เออ
ก็น่าจะ map แม่งเล็ก
ไม่สิ ไหนวะ
เอาแล้วเบิ้ม ไหนประตูอยู่ไหน
เฮ้ยความหวังหมู่บ้านเว้ยความหวังหมู่บ้าน
เออหาต้องหาประตูอีกนี่หว่าไอ้ท่าน
<laughs> ใช่เลย
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหนล่ะ
ประตูสีอะไรอะ
เขาบอกว่า
มันเหลืออีกสอง เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
<laughs> นั่นไงประตูวะไม่ใช่นะมัน ออฟสีม่วงใช้ออกประตูเหรอ
ไม่รู้ เออ
อ๋อเขาเขาบอกว่าความจริงเมื่อกี้มึงไม่ต้องปั่นไฟก็ได้เว้ย
แล้ว บ้าอย่าทำกูบ้าบ้าอย่าทำกูพี่บ้าอย่าทำกูพี่บ้าอย่าทำกู
โอ
ไอ้เหี้ยบ้าอย่าทำกู
้
ไอ้บ้าอย่าทำกู ไอ้เรื่องที่เบสเหี้ยอะไรสัส
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ
เก็บยาเก็บยา
ไอ้บ้าอย่าทำกู
ไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยอย่าทำกู
อืม
เหี้ยหัวเราะด้วยแต่
ไอ้เหี้ยทำกูดิ มึงรีบตายกันทำไมเราไม่ช่วยกู แค่นี้ก็ได้
นี่ไงจุดจบแบ็คทูบี้เนี่ยเห็นป่ะ
โอ้อย่างนี้ก็จบดีวะโอ้โห
เอาเอาเอา
ยังโกงอ่ะ เอาอะไรอย่างนี้ก็ร่วง
มันเพลวในเกมยังไงวะ
ไอ้เยี่ยมหมดอย่างเงี้ยควรไปชวนไอ้เก่งเข้ามาเล่นนี่พูดจริง
เออลองอย่าง ถ้าเราเล่นหลายๆรอบเราจะรู้แล้วเว้ยว่าว่าพอยต์มันอยู่ไหนบ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาเราจะเอาคนไหนไปเป็นซอมบี้ต่อดีไหม
อะไรอ่ะ
แบบว่าเราต้องมีกฎเลยเราต้องมีกฎว่าเราจะต้องให้คนไหนไปเป็นซอมบี้
เล่นอีกอ่ะ ยากเลย
พิมพ์ไหมพิมพ์
มันมีมันมีซอมบี้อะไรของมันด้วยเนี่ย
ไม่เราจะต้องมีกฎไงว่าจะให้ใครไปเป็นต่อไอ้เบิ้มจะได้เปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่ไง
อืม
อ๋อเมื่อกี้กูเป็นแล้วไงเ
เอาเป็นเป็นคนคนแรก
เหลือ
บิ้
ที่ตายไง
เราสองคนนั่นแหละ
มเป็นแล้ว เออสองคนน่ะเลือกกัน
คนแรกที่ตาย คนแรกที่ตายไหม
คนแรกที่ตายก็นี่เลย
โอ้ไม่คนแรกที่ตายก็ยอมตายเลยคนอยากเป็นซอมบี้
อ๋อเหรอ
<laughs> อยากเป็น hunter
งั้นก็
เออ
ไม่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 
เอาใครอะ
แม็กดูเยอะเหมือนคนแรกที่ตาย
อีนี่ก่อน ตอนนี้เอาเป็นตอนนี้เอาเป็นไอ้นี่ก่อนเอาเป็นคนที่ไม่เคยเป็นก่อน
เออ ก็มึงทำกู ถ้าเล่นบ่อยๆจะรู้ไงว่าพอยต์อยู่ไหนทีนี้ก็จะเร็วแล้ว
เว เออแต่ point มัน point มันอันนี้ว่ะ point มันอยู่ที่เดิมว่ะ
แต่
ไม่เป็นไฟปะ
มันที่เดิมอยู่แล้ว
point มันไม่สุ่ม
ไม่ได้เหรอ
Dead by Daylight ของจริงมันก็อยู่ที่เดิม
อ๋อเหรอ
อันนี้คืออะไรมันเป็น
อันเน่ข้างบนนั้นใครอ่ะ
เดิมก็เฮี้ยแล้วไอสัตว์เปลี่ยน
เดี๋ยวนะมันเริ่มแล้วเหรอ
<laughs> ก็เปลี่ยนไงแต่มันก็แบบจุดเดิมๆไง
เฮ้ยเสียงใครวะน่ะไม่ใช่ <laughs> โอ้โหแม่งตะตันกูด้วยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยใครก็ได้
ไอ้เหี้ยจับแขวนดิจับแขวนใครมันวิ่งหนีอยู่วะ
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย แขวน เออต้องมีแขวนฮาใช่ไหม
เดี๋ยวกันพอยมันเป็นไง
สีน้ำเงินที่พื้น
โอ้โหโลไม่สองพันไอ้เหี้ย
ไอ้แน็กพาใครมาวะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ววะ
ไอ้เหี้ย ไปไล่คนอื่นไหม <laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วทุกคน
<laughs> ไหนว่าเลื่อนมึงเก็บยาดิวะ
โอ้โหมาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วกูจะ ใครแม่ง เอ เอฟ เค ไว้
ไอ้เหี้ยเพิ่มไม่ช่วยปั่นไฟวะ
ไปไป เดี๋ยวที่
ไอ้เหี้ยนั่นเขาล่อให้แล้ว
ไอ้เบิ้มขวาไอ้เบิ้มขวา โอ้ยเหี้ยไม่ใช่อันนี้
ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันด้วย
เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไปไปเพิ่มมินี่
วงกลมอยู่ไหนวงกลมวงกลมอะไร
มึงแล้วมึงแล้วไอ้แห้งไอ้ตัด ต้องไปช่วยมันไปกันกำแพงหน้ามัน
แห้งรอบ
หาพอยต์ดิ
ไปไหนแล้ววะ อี เบิร์ม เบิร์ม
โอ้ย
เราต้องจุกเราต้องจุกหลบเขาเร็ว
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
เราสู้มันไม่ได้เราต้องจุก
อย่าคิดสู้เบิร์ม
มันสู้ผีไม่ได้มันสู้ผีไม่ได้
มาที่นี่
เฮ้ยมึงมาช่วยดิ
มันสู้ผีไม่ได้มึงต้องหนี
เลือดมันเยอะ
อ๋อนี่ไง
ขึ้นไปดีไรก็ฆ่าผีไม่ได้
อืมเดี๋ยวไฟเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยนั่นชิวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนั่นชิวไอ้สัตว์
เอามึงตายกันแล้วเหรอ
เอ้าก็เหมือนมึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่ไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูต้องเก็บยาแล้วเนี่ย
อ่าต้องเก็บยาด้วยแสดงว่าบาดเจ็บนะครับผม
ก็เมื่อกี้โดนฟาด
มึงก็เป็นความหวังหมู่บ้านด้วยพาไปทางออกดี
เขาบอกว่าถ้าเหลือคนเดียวไม่ต้องแคปเอ้ยไม่ต้องปั่นไฟแล้วไอ้สัตว์ไปไปไปเปิดท่อเลย
เหรอ
ใช่เหรอ
อะไรวะกติกามึง
ท่อคือที่เดิมไงแห้งที่กูหยิบไม่แย่ม่วงๆอ่ะ
มันไหนอะม่วงๆเห็นไหมอะ
ไม่ใช่ตรงนั้นไงตรงที่เมื่อกี้ตรงไปดิตรงไปดิล่างอ่ะ แค่นั้น กลางอ่ะ ไอ้เหี้ยหลังหลังหลัง
สัตว์
เขาไม่มีเหรอวะไอ้สัตว์มันเปลี่ยนเหรอ
ไม่มีไม่มีมันมันมันอาจจะสุ่มไง เดี๋ยวกูหาประตู
มาแล้วมึงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งมาดิวะ ไอ้เหี้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
มันแดดได้ไง
นี่ ได้ไง
ไปไหน
เก็บยาไงคุณเก็บยา
ไอ้เหี้ยมึงกันไม่เคยโดนเลยมึงกันกระเสยขึ้นเขาขึ้นมา เหี้ย ลาก่อนนะเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้
love teammate เจอกันนะเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ประตูยังไม่รู้เลยอยู่ไหนไอ้เหี้ยเอ้ย ทำได้มึงทำได้
เอาเหมยไม่เก็บยาเหมย
มึงต้องทำได้ เออ
เอ้ยขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยอย่างไก่เลย
ทำไมไม่เจอประตูวะ
ไปมึงไปเป็นผีเลยตาสุดท้ายไปตามมึงเหลือมึงคนเดียว ล้นล้น ไอ้เหี้ยรีบเลยเรียกได้ว่าล้น
สู้สู้นี่เรียกสู้สู้สู้
ไอ้เหี้ยสกายเต้สัตว์ มึงสู้ไม่ได้
มึงดูเลือดมันดิ
เลือดไม่พอโล่สองพันห้าด้วยคือแม่งแบบเหมยไม่มีทางสู้เลยอะแบบ
มันสู้ไม่ได้มันต้องหนี
คือลุมก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ไปด้วยกันดีหรือจะไปแยกกันไปดีวะ
นะ
คุยในทีมได้หรอวะได้ดิ
มึงบอกมีไฟเป็นยังไง
เบิ้มเบิ้มเบิ้มเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กากบาทนี่คือ
เดี๋ยวให้เราอย่าพูดให้มันรู้
อ๋อกากบาทคือเครื่องปั่นไฟ
คือจุดดักอะจุดที่ต้องไปดักอะ
เครื่องปั่นไฟเป็นไง
นี่เราต้องหาเองเว้ยถ้าเราเป็นฝั่งเนี้ยเราจะไม่รู้ มันจะมีวงสีฟ้าที่พื้น
กูเป็นสายเฝ้าไงสายเฝ้า
What the fuck
<laughs> ไม่ต้องมารวมกันทำไมรวมกันทำไม
กันไว้กันไว้เออหนีมา
เฮ้ยพี่เหลือน้ำแข็งอยู่พี่เหลือน้ำแข็งอยู่ไปก่อนไปก่อน
อย่ารวมกัน Enemy Capturing ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ point นี้เหรอ
เบิ้มมาแล้ว
เฮ้ยมึงไปแคปอะไรเล่าไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนั้น
เบิ้มต่อไปเบิ้มต่อไป โอ้โหมีคนช่วยมีคนช่วย
ทำไมมันอยู่กันเป็นกลุ่มเหรอ
ไอ้เหี้ยคลิกขวาไม่ได้ด้วย
แน็กหนีไปแน็กไปก่อน
น้ำแข็งมายังน้ำแข็งมายัง
นั่นแน่สกายเต้กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เราแยก <laughs> ไอ้เบิ้มหนี
ใครมันแช่หลังกูวะ
แน็กหนีไป
เฮ้ยมันแคป
โอ้โหมึงตามไปเหี้ยตามเป็นลูกเลยตาม
ตามเน็กตามเน็ก
ไอ้เหี้ยแม่งตามเป็นลูกเลยไอ้เหี้ย
มันต้อง
เริ่มเริ่มไปทำภารกิจเริ่มไปทำภารกิจ
ไอ้เหี้ยแม่งตามเป็นลูก เอ้ย
มันต้องเก็บทีละคนดิหวะ
เบิ้มไปทำภารกิจไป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 
โอ้แล้วแม่งเก็บยาไอ้สัส
ไม่ทำไมมันระเบิด
โอ้โหแม่งดูมันบินมา
วง วง
ไอ้เหี้ยตัวล่อวะเนี่ย
หนีไปหนีไปหนีไป
เบิ้มเบิ้มไปทำภารกิจ
แยกกันไปแยกกัน <laughs> เออเบิ้มไปเดี๋ยวกูรอด
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้สัส
วงแดงคืออะไรวะต้องโดดหลบอ่ะ
เออเออมึงต้องโดดหลบ จะเหยียบ
โหยากไอ้ที่
ไม่ยาก กะดีๆให้มันมาใกล้ๆแล้วค่อยโดด ไอ้เบิ้มมันมาแล้ว
กันหน่อยกันหน่อย
กินน้ำกินน้ำ
กินไปกินไปกินน้ำ
มันอยู่ไหนวะ เฮียมันอยู่ไหนมันเงียบไปอ่ะมัน เอ เอฟ เค นี่หว่าแม่มันเรียกไอ้ท่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยมาอยู่โซนห้องแลบมาอยู่โซนต้นไม้นู่นไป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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้เฮียมาหาพ่อ ไอ้เฮียจะได้อยู่ได้ตัด เหี้ยเอ้ย
วะ
มันปั่นไฟกันตรงไหนวะ
หาไม่เจอ
นี่ขอขอพยาบาลหน่อย
เจออ่ะมีวะ
มันไปกันเก่งจริงๆ ทำไมมันปั่นนานวะ เอ้ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ โอ้โหไอ้สัตว์
อ๋ออยู่ตรงนี้กันเหรออยู่ตรงนี้กันเหรอ
ไอ้เหี้ยหนีไปทุกคนหนีไป
ไม่ปั่นไฟกันวะมาแอบทำไมแล้วฮะ
เก่งจริง
หนีไป
แน็กแน็กขอกำแพง
ไม่หมดหมดแล้วเหลือสิบวิ โอ้ย
มาแอบทำไมกัน
หนีไปพี่ก๊อฟเอาเฮียติดเฮียเลยเนี่ย เหลือทีเมทก็แข็งไปก่อนเลยพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟแช่มัน
สักหนึ่งตัวสักหนึ่งตัวดิ
มีน้ำแข็งยัง มีน้ำแข็งยัง
โอ้ยชิบหายแล้วแน็กชิบหาย
เอา ไอ้เบิ้มทำทำไป
ไอ้ยาได้ยาย ไอ้เบิ้มมันก็แคปอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ทำกันเป็นทีม
ได้อยู่ได้อยู่
ก๊อฟหนีไปหนีไปหนีไปเออไปเร็ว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 
ปักปัก สัตว์นี่เก่งจริงๆ
มาทำการ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไปไปไป
แน็กมันตามแน็ก
เออสุดยอด
ไอ้เหี้ย
รอไว้รอไว้
แน็กพี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อย help help
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
เพิ่ม
ที่มันที่มัน
ทำต่อไป
ไหนวะเดติเนมไปไหนแล้ววะนี่ไงเห็นแล้ว
ไอ้ยา
เบิ้มปั่นต่อไปมันปั่นตรงไหนวะ
ยา ยา ติดเฮียเลย ห่วยแล้ว
เออรอไว้รอ
โอ้โหมึงตามเก่งจริงๆตามเก่งตามเก่ง
ตามตาม
จุกแล้วมันแคปพอยต์หมดแล้วยังไงประตูอยู่ไหน
ตามเก่ง ตามเก่ง
ประตูสีอะไร
ตามเก่ง
ประตูสีอะไร
อย่า อย่าเก็บยาไอ้สัตว์ อย่าเก็บยา
มึงเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ้เบิ้มหนีไป
สี
ไอ้ไม่ใช่เบิ้มนี่หว่าใครวะ
เบิ่มมาถูกแล้ว
อ๋อเอาพี่ก๊อฟยังไม่ตายเหรอ
พี่ไปแล้ว
เอาทำไมกูเห็นพี่ก๊อฟในแมปด้วยวะ
ไม่ไม่ไม่
เป็นศพอ่ะ
วิญญาณลอยได้เหรอ
เรียบร้อย
เบิ้มอย่าเบิ้มเบิ้มอย่าเบิ้มเบิ้มเชื่อพี่อย่า
เบิ้มเบิ้มเบิ้ม
ประตูสีอะไร
อย่าพึ่งหมาน้อย กำลังไคลแม็ก
หนีไปเบิ้มหนีไปไม่รู้ประตูอยู่ไหนนะ
เฮ้ย enemy capturing อะไร
ประตูสีอะไร บอก
ไม่รู้กูไม่รู้ไงพวกกูยังไม่เคยมาถึงตรงนี้
เดี๋ยวด่านสุดท้ายด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมา
เรียบร้อย เรียบร้อย
โดดได้โดดได้
ลาก่อน
ความหวังหมู่บ้านแล้ว
อ้าวแล้วไปใส่
ได้ปะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นคือทางออกเหรอไอ้กลมๆนั่นคือทางออกเหรอ
เป็นคนเดียวที่แพ้เป็นคนเดียวที่แพ้แพ้
เนี่ย สงสาร
เขาเป็นผีเขาชนะกันหมดเฮียอะไรเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรชอบได้ตรงนี้วะเนี่ย off off the game ยังไงวะคืออะไรวะ
นี่โอ้โหแม่งดูมันพุ่งเข้ามาโคตรเร็วเลยอะ
มีโหมดอะไรน่าสนใจ
<laughs>